สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อีกเช่นเคย ซื้ออาหารมาทำทานเองที่บ้านนะคะ ไส้กรอกอีสาน ภาษาอังกฤษก็คือ NortheasternSausage NortheasternSausage จากแมคโครนะคะ อันนี้ก็ราคาไม่แพงเราซื้อมาในราคา สี่สิบเจ็ด บาท วันนี้จะมาทอดไส้กรอกอีสานทานค่ะ Thai sausage Thai sausage เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองทอดก่อน แปด ลูกนะคะ ทั้งหมดเขามี สิบหก ลูก จะดูว่าเปรี้ยวพอหรือเปล่า ถ้ายังเปรี้ยวไม่พอนี่ก็วางทิ้งไว้ข้างนอกตู้เย็นนะคะ มันก็จะเพิ่มรสเปรี้ยว เดี๋ยวอันนี้เราจะทานมีผักแค่ขึ้นช่าย โอเค ขึ้นช่ายคือ celery celery
ขึ้นช่ายมีสองสายพันธุ์นะคะ คือขึ้นช่ายฝรั่งต้นใหญ่และขึ้นช่ายจีนต้นเล็ก มีสรรพคุณคล้ายๆกันนะคะ มีสรรพคุณทางยาหลายๆอย่างด้วยกัน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันหวัด ขับเสมหะ ขับลม ขับปัสสาวะ ช่วยรักษาโรคอัลไซเมอร์ และอีกหลายๆโรคนะคะ